สวัสดีครับ พบกับผมเจ้าเจ้าเจ้าวันนี้เราจะมาเที่ยววัดพนัญเชิงกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็มายืนตรงหน้าป้ายวัดพนัญเชิง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงกว่าแล้ว แล้ววัดพนัญเชิงทางเข้าจะอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูไปสักการะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ตามมาเลยครับผม
นี่นะครับมาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสักการะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ก็นึกถึงวันเด็กๆวันเก่าๆที่ผ่านมา คือไม่ได้มานานแล้ว ตอนนี้ก็นึกถึงวันเก่าๆที่วัดพนัญเชิง เดี๋ยวเราจะพาไปถึง อีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงหลวงพ่อโตนะครับตามมาเลยครับ วันนี้มาทำบุญ อิ่มบุญอิ่มใจมากครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆหลวงพ่อโตนะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยวไปพาไปดูรอบๆวัดว่าหน้าวัดหลวงพ่อโตมีอะไรบ้างนะ เนี่ยมีพระองค์เก่าๆมากมายครับให้เดินดู มีรอบข้างๆวัดหลวงพ่อโตนะครับ องค์ใหญ่ของจริงคือสวยงามมาก แล้วก็จะมี หลวง พ่อเก่าๆพระพุทธรูปเก่าๆนะ อันนี้ก็มันจะมีเหมือน รูปนี้เหมือนคล้ายๆกับ พระพุทธรูปองค์พม่าเลยนะองค์นี้ คล้ายไหมดูน่าจะคล้ายๆอยู่นะสององค์นะ นี่ก็รอบข้างๆวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโต อันนี้นะประวัติย่อยๆของวัดพนัญเชิงนี่ จะมีประวัติย่อยๆของวัดพนัญเชิง วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าสร้างสมัยเมื่ออยุธยาเป็นราชการไว้นี่ผู้จะเขียนบอกรายละเอียดอยู่ตรงนี้ ก็คงไม่มีเวลาให้อ่านให้ทุกคนฟังเดี๋ยวจะ เขียนลงไว้ในใต้คลิปนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆวัดกัน ก็ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจมากเพราะไม่ได้มานานมาก ก็มีความสุขที่ได้มาที่นี่แล้วก็คิดถึงเพื่อนที่อยู่อยุธยา แล้วก็สมัยที่อยู่อยุธยาผูกพันมาที่อยุธยามานานอันนี้ก็เราจะเป็นวัด สมัยที่ผมตั้งแต่เด็กเลยที่เข้ามาไหว้สักการะหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง คือดีใจมากมีความสุขมาก เดี๋ยวเรามาดูรอบๆวัด ก็นี่ก็จะเป็นด้านซ้ายทางเข้านะครับเมื่อกี้เราอ้อมไปด้านขวาทางเข้านี่ด้านซ้ายทางเข้า สมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดก็คือ มันจะมี ยอนจีวรแล้วก็ภาพ บาท่านมีอยู่นะ เพราะว่า แต่ก่อนก็จะแถวนี้ก็จะเป็นพวก ซื้อ บูชาพระเครื่องอะไรพวกนี้มีอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือเขาจะเก็บไปไว้ที่หนึ่งเพราะตรงนี้คือให้ประชาชนแบบเดินได้สะดวกได้มากขึ้น เอาครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆวัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะครับมาครับ เอาครับนี่ก็เราก็ไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะครับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยปลากันเพื่อเพิ่มสิริมงคลให้กับชีวิตเจริญก้าวหน้าของชีวิตเราทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จ จะมีร้าน ที่ปล่อยปลาก็อยู่ริมน้ำนะ อยู่ริมน้ำตามเรามาครับ หลวงพ่อโตเสร็จก็เราก็จะมาริมน้ำก็จะมี เจ้าพ่อกวนอูกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่ฝั่งนี้ ครับมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลานะครับ ตอนนี้ก็เย็นเย็นมากแล้ว ก็ร้านอาหารปลาก็เดินไม่ไกลครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลานี่ก็ เย็นแล้วคนก็ใกล้กลับบ้านกันหมดแล้ว ถึงแล้วนะครับ จุดให้อาหารปลาเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารปลากันเลยครับ เดี๋ยวจะได้มาปล่อยปลากัน นี่ครับปลาเยอะๆเลยครับ ครับเดี๋ยวเราลงไป เนี่ยครับมองข้างๆเลยครับนี่มีปลา เยอะๆเลย เย้ได้ขนมแล้วเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันนะครับ ปลาเยอะเลย ทุกอาหารนี้ขอให้เป็นสิ่งสิริมงคลให้ปลา แบบ อ้าวครับปลากินเลย โอ้เยอะๆเลย เราก็ปล่อยอาหารปลากันเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนี่ก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปีเก่าที่ผ่านไป แล้วมาพบปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ เพราะว่าอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับอันนี้คือคลิปใหม่ คลิปครั้งแรกที่ผมถ่ายที่วัดพนัญเชิงคลิปเปิดตัวผมแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายหรืออาจจะไม่ใช่คลิปสุดท้ายสุดก็ได้ ขอให้คนดูชมประมาณสัก100 กว่าคนผมก็มีกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อนะครับ บายบายที่เจอกันครั้งใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ